ถ้าหากว่าหาใครไม่ได้ ก็เลิกขยายสาขา
ที่อำเภอบางบานมีผู้จัดการหน้าเกรงขาม
ดุดุเหรอคนนี้ดุเหรออยู่อยู่ตรงไหนคะผู้ผู้การบางบานอยู่ตรงไหนคะ ผู้การบางบานอยู่ตรงไหนคะ
ที่อำเภอบางบานมีผู้จัดการหน้าเกรงขาม
มีคุณสุวิทย์อาจสมตามสมเป็นผู้นำแนวหน้า
อ๋อคนนี้นี่เองที่หล่อๆดีๆขาวๆมีคุณสุวิทย์
อ๋อหล่อหล่อ มีคุณสุวิทย์อาจสมตามสมเป็นผู้นำแนวหน้า
เรื่องทำงานฉับไวต้องยกให้คุณจิตละไมสีทาน้อย
อยู่ไหนคะ พี่ศิลมาอยู่ไหนคะ อุ๊ยวันนี้ วันนี้พาใครมาด้วยอ่ะ ฮะ
ยืมกระเป๋าคนข้างๆมาก่อนก็ได้ค่ะ
มาจากอะไรคะ อ๋อ สงสัยรู้สึกว่ามากับคนที่เพิ่งกลับมาจากปัตตานีวะเนี่ยใช่อินทยุทธใช่ไหมคะ ขอบคุณค่ะ
เรื่องทำงานฉับไวอ่ะต้องยกให้คุณจิตละไมสีทาน้อย
ความสามารถไม่ใช่ย่อยสาขาวังน้อยคนอิจฉา
สาขาอำเภออุทัยล้วนมากมายบริษัท
อุตสาหกรรมเด่นชัดชาญกิจภัทรพิพัฒน์สันทัดเจรจาพี่สันกิจอยู่ไหนคะ ขอบคุณค่ะ อุตสาหกรรมเด่นชัดชาญกิจภัทรพิพัฒน์สันทัดเจรจา
พี่ประโมททองยอดที่กำลังฮอตนะกำลังฮิต
โอ๊ยไม่รู้ว่าจะมาเมื่ออย่างอนุพงศ์หรือเปล่าเนาะคนนี้ อยู่ไหนคะพี่ประโมท
ใกล้ๆนี่เองค่ะ
ไม่แบงค์ม่วงแบบถ้าไม่ได้แบงค์ม่วงไม่เอา อ่ะ
พี่พี่ปราโมท
ท่อนนี้ร้องจบแล้วไปตามผมด้วยนะ รู้สึกว่านานแล้วเกิน
มือมือ
อีตอนซ้อมไม่นานขนาดนี้เนี่ยเฮ้ยเวลาทำไมตอนนี้ร้องนานนาน
มืออาชีพก็อย่างนี้แหละค่ะ พี่ปราโมททองยอดแหมกำลังฮอตน่ะกำลังฮิต
ที่ศูนย์บริการธุรกิจสาวสาวใกล้ชิดจนอิจฉา
หัวเรือใหญ่สอสอสออันนี้ต้องขอยกนิ้วชม
เอ๊ะเออ มีสอสอมาด้วยเหรออยู่พรรคไหนคะ
ไม่ใช่ค่ะสอสอย่อมาจากศูนย์สนับสนุนค่ะ
อ๋อ
คนนี้ที่เขาว่าเขาทำห้องน้ำนานๆปะคะ
อ๋อเพราะว่าฝ่ายโทรมาถามเรื่อง เอ็น พี แอล ขนาดเข้าห้องน้ำยังพกโพยไปเลยนะเออ มีโพยตลอดวันนี้
หัวเรือใหญ่สอสอสออันนี้ต้องขอยกนิ้วชม
ผู้จัดการสืบพงสุขสมเก่งเชิงคารมเจรจา
ล้วนคล่องแคล่วการทำงานเอ่ยล้วนคล่องแคล่วการทำงานในบริการธุรกิจ
ลูกทีมผู้จัดการภาคคุณพินิจรวมใจกันคิดพัฒนา
ธนาคารทหารไทย
ผ่านข้ามอ่ะ
พัฒนา ธนาคารทหารไทยพวกเราภูมิใจพัฒนา
เออ รู้สึกรางวัลให้กับผู้หญิงเนี่ยที่สามคนจะได้หรือเปล่าเนี่ย
สงสัยผมจะร้องไม่จบนะงานเนี้ย เหนื่อยจริงๆ แค่ยืนก็เหนื่อยแล้วนะครับเนี่ย
เอ่ยทั้งอื่นมาเสียตั้งนานยกความชำนาญมาชื่นชม
ทีนี้จะกล่าวถึงผู้จัดการภาคพินิจยอดพรหมมาชื่นชมดีกว่า
สำหรับประวัติคุณพินิจฉันยืนคิดอยู่ตั้งนาน
ว่าจะเอ่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้สองเมื่อกี้สองสอง
คิดคิดตั้งนานหรือคิดตั้งแต่เมื่อวานคะ
เมื่อกี้สองสอง เอาเอาเอา
ตกลง ตกลงให้กูทำไมเนี่ย
ให้คุณจะชื่นชมไม่รับก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่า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 พูดนานเดี๋ยวลืมเนื้อ
คุณคุณก่อนก่อน
ตกลงคุณพรหมเวลานี้คุณลืมเนื้อหรือเปล่าครับเนี่ย
ไม่ลืมไม่ลืม
อ๋ออ่ะงั้นตามสบายเลยครับ
สำหรับประวัติคุณพินิจฉันยืนคิดอยู่ตั้งนาน
ว่าจะเอ่ยอะไรถึงท่านให้สำราญหันษา
ท่านสมรสกับคุณสุปราณีเป็นสามีน่าเชิดชู สุปานีอยู่ไหนคะ พี่สุปานีอยู่ไหนคะ
ตกลงยังไม่ให้ติ๊บใช่ไหมครับ
อ่ะ
ถ้าไม่ให้ติ๊บรู้สึกจะร้องไม่จบนะครับวันนี้ไม่ร้องต่อนะครับเนี่ย
ท่านสมรสกับคุณสุปราณีเป็นสามีน่าเชิดชู
มี อ่ะเดี๋ยวผมร้องซ้ำนี่นะครับถ้าไม่มีติ๊บนี่ไม่ร้องเลยนะ
พี่สุปานีอยู่ไหนคะเห็นผู้หญิงได้ให้จังเลย แต่สามคนไม่ได้เลย ท่านสมรสกับคุณสุปราณีเป็นสามีน่าเชิดชู
มีบุตรชายหญิงน่าเอ็นดู คือน้องวรัญยูกับหนูปณิดา
สิบหกกุมภาหนึ่งสามเริ่มทำงานจ้างทดลอง ครับขอบคุณครับ
เออสงสัยพอจะร้องจบแล้วนะครับ ไม่งั้นร้องไม่จบ
สิบหกกุมภาหนึ่งสามเริ่มทำงานจ้างทดลอง
พอสามธันวายี่สิบสองจำเป็นต้องย้ายสาขา
มาเป็นผู้ช่วยสาขาชุมแพไม่พ่ายแพ้อุปสรรค
อยู่ที่ไหนมีแต่คนรักขุนแผนนักเสน่หา
เป็นผู้จัดการสาขาคอนบุรีเมื่อในปีสองแปด
ตกลงคุณคอนแบบไหนเนี่ยฮะ
ไม่ต้องมีอะไรนะจ้ะ
คอนบุรีเลยนะฮะผมไม่ลงลงแทบไม่ถูกเหมือนกันนะเนี่ย
เดี๋ยวร้องก่อนร้องก่อน ผู้จัดการสาขาคอนบุรีเมื่อในปีสองแปด
ถึงฝนจะตกฟ้าจะแดดต้องฟอร์แมทให้รำหน้า
มาในปีสองเก้าย้ายเข้าไทย อยุธยา
ไปอยุธยาจริงๆเหรอเนี่ย
แล้วแล้วทำแล้วทำไมไม่บอกล่ะตอนต้นน่ะ
ผมว่าอุทัยธานีนะ
อ้าวโธ่เพิ่งจะรู้นะเนี่ยถูกย้ายแน่ๆเลย
สงสัยคุณงานนี้ไม่รอดแน่
มาในปีสองเก้าย้ายเข้าไทยธานี
มาเป็นผู้จัดการอยู่ที่นี่ต้องสี่ปีกว่าๆ
พอปีสามสี่ย้ายไปที่อ้อมน้อย
เฮ้ยคุณอ้อมน้อยเกิดย้ายไปอ้อมใหญ่คุณจะทำยังไงอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องถามว่าใครใหญ่
ตกลงนี่ถ้าไปอ้อมใหญ่คุณทำยังไงอ่ะ
ใหญ่จริงหรือเปล่า
แล้วตรงไหนใหญ่ล่ะจะจอมให้ดู
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอหลังไมค์นะ ครบปีสามสี่ย้ายไปที่อ้อมน้อย
มันไม่ง่ายดังช้างกินอ้อย นอนคอยวาสนา
ถึงปีสามเจ็ดเป็นผู้จัดการเขตลพบุรี
มาเป็นผออยู่ที่นี่ มีดีกรีชั้นแนวหน้า
บริหารงานมากมายท่านทำได้ดีละ
ทั้งงานเบางานหนัก